Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News Podcast แม้วาระการทำงานสภาจะสิ้นสุดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกำหนดให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภา มีการเลือกตั้งใหม่ แต่เหตุใดถึงมีการปล่อยข่าวออกมาว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง รายการคมชัดลึก เนชั่นทีวี พิธีกร วราวิทย์ ฉิมมณี ได้เชิญพลโทภราดรพัฒนถาบุตร ที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย มาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ที่จะเกิดสถานการณ์พิเศษ ท่ามกลางการปล่อยข่าวไม่มีการเลือกตั้ง วราวิทย์ถามถึงได้กลิ่นรัฐประหารไหม ที่เขาขู่บอกระวังจะไม่มีการเลือกตั้ง ในฐานะคนทำงานกับพรรคเพื่อไทย พลโทภราดรพัฒนถาบุตรยิ่งเคยทำงานด้านความมั่นคง ดูสภาวะแวดล้อมปัจจุบัน กลิ่นรัฐประหารก็ยังจางมาก หรือไม่มีด้วยซ้ำไป แต่การสื่อสารที่เกิดขึ้น มันคือกลยุทธ์ทางการเมือง ที่ชิงความได้เปรียบก่อนที่จะไปสนามเลือกตั้ง แต่ตรงนี้ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองพูดออกมาเอง โดยเฉพาะฝั่งรัฐบาล สะท้อนว่าตัวเองยังไม่พร้อมจะเลือกตั้ง เป็นการยื้อเพื่อให้ฝ่ายค้านที่กระแสแลนด์สไลด์จะได้ชักกระตุกตามธรรมชาติของนักการเมือง พอพูดถึงรัฐประหาร วราวิทย์ถามว่าพอไปดูความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลก็งงว่าใครจะยึด แล้วใครจะเป็นคนทำ เสมองอย่างไรภราดรกล่าวว่าการยึดอำนาจยังไงก็ต้องจบที่ทหารเป็นคนทำอยู่แล้ว เงื่อนไขของรัฐประหารถ้าจะบอกว่าไม่มีเลย จริงๆแล้วมีปัจจัยเดียวที่จะไม่เกิดรัฐประหาร คือกองทัพของประเทศนั้นต้องเป็นทหารอาชีพ การรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้น ย้อนกลับมาถามว่าประเทศไทยกองทัพเป็นทหารอาชีพหรือไม่ แต่ที่แน่นอนถ้าในทางการเมืองสังคมสงสัยว่าพวกนี้เป็นพวกเดียวกันมาจากกระบวนการสืบทอดอำนาจเหมือนกัน แต่ยังไงฝ่ายรัฐบาลก็ทำไม่ได้ พิธีกรถามว่าตอนนี้จะมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้กองทัพมายึด ภราดรตอบว่าตอนนี้มันเหนื่อยไปหน่อย ถ้าดูจากการโยกย้ายทหารที่ผ่านมา แต่เราไม่ปฏิเสธจากการที่กลุ่มยึดอำนาจแล้วสืบทอดอำนาจมา เนื่องจากครองมาแปดปี ก่อนหน้านั้นบริหารมาแล้วถึงมายึด เพราะฉะนั้นมีการยึดโยงที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะคราวนี้โยกย้ายที่ผ่านมาคำว่าบุรพาพยัคฆ์เริ่มขลังน้อย พอจางก็เลยเกิดข้อสังเกตจริงๆอย่างแน่นหนากันอยู่ไหม แล้วตำแหน่งที่โยกย้าย ถ้าตามระเบียบที่ผ่านมาไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันมีที่ไม่เป็นไปตามประเพณีเหมือนกัน เลยเป็นข้อสงสัย สุดท้ายแล้วสามปอยังมีพลังต่อกองทัพหรือไม่ วราวิทย์ถามเสแมวมองยังไงกับการที่พลเอกประยุทธ์อาจจะผลักดันน้องภราดรจริงๆแล้วการโยกย้ายระดับผบ.เหล่าทัพไม่มีการไปย้ายกลางปีแต่กระแสข่าวลือต้องยอมรับว่าผบ.ทบ.คนปัจจุบันท่านวางบทบาทท่านไว้พอสมควรไม่ปิดการเมืองจนเกินไปสะท้อนความเป็นทหารอาชีพมากขึ้นแต่เมื่อขยับน้องรักมาไม่ถึงตรงนี้แสดงว่ามีอะไรที่ไม่ลงตัวลื่นไหลไปได้เพราะถ้ามีอำนาจเต็มช่องว่างการโยกย้ายจริงๆมีโอกาสเลือกผบ.ทบ.ได้มีโอกาสโยกซ้ายไปขวาได้แต่ตรงนี้มีแต่ข่าวลือแต่สรุปก็ไม่เป็นจริงแต่อย่างน้อยน้องรักขยับขึ้นมาเป็นรองผบ.ทบ.ตรงนี้ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะมีโอกาสได้เป็นต่อขึ้นกับผู้บัญชาการสูงสุดวราวิทย์ถามถึงจุดเปลี่ยนขั้วอำนาจจากตำแหน่งอดีตผู้บัญชาการทหารบกจุดเปลี่ยนอยู่ที่พลเอกอภิรัชต์ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้มาจากสายวงเทวัญพลโทภราดรวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ขั้วอำนาจสามปลดลงไปได้โดยมองว่าพลเอกอภิรัชต์แม้ออกจากราชการแล้วแต่บทบาทที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติซึ่งปัจจุบันยังโยงกับกองทัพส่วนบทบาทกลุ่มสามปเป็นบทบาทการทำงานภายใต้การเมืองล้วนๆที่มีความล่อแหลมแต่สิ่งที่เกิดมนต์ไม่ขลังเพราะแปดปีที่ผ่านมาสามปทำให้เกิดความถดถอยประชาชนไม่เชื่อมั่นสุดท้ายกองทัพจะชั่งน้ำหนักตามจุดยืนสถานการณ์นี้เพราะอาจส่งผลลุกลามมาถึงกองทัพด้วยซึ่งต้องรักษาสถานะให้ดีวราวิทย์ถามต่อว่าการย้ายอาวุธออกไปข้างนอกตามหน่วยงานนอกเมืองหลวงทำให้การคิดจะยึดอำนาจทำไม่ได้เหมือนในอดีต พลโทภราดรมองว่าการยึดอำนาจอาวุธหนักไม่ได้มีความจำเป็นเพียงแค่กำลังพลกับอาวุธก็สามารถยึดได้เพราะพี่น้องประชาชนไม่มีอาวุธต่อต้านแต่อาวุธที่เป็นรถถังเป็นเพียงการโชว์กำลังเพื่อข่มขู่แต่การปฏิบัติการที่สำเร็จผลเกิดจากทหารราบที่ใช้อาวุธวราวิทย์ถามต่อว่าหากอ่านใจพลเอกประยุทธ์เมื่ออำนาจในกองทัพไม่ได้แน่นเหมือนเดิมครั้งหน้าหากการสู้ศึกเลือกตั้งจะตัดสินใจอย่างไรพลโทภราดรกล่าวว่าถือเป็นความโชคร้ายที่จังหวะจะถอยออกกลับไม่ถอยแต่ดันทุรังต่อจึงเป็นหนทางลำบากจากนี้ไปพลเอกประยุทธ์ต้องหันไปข้างหลังว่าใครจะเป็นทายาทให้การดูแลต่อเท่านั้นแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครและเมื่อมีเวลาอยู่ในอำนาจจะต้องดึงไปก่อนและหาทางลงที่มีคนมาดูแลต่อได้แต่ยากที่จะไปต่ออาจอยู่เป็นแคนดิเดตแต่ก็อยู่หนึ่งในสามไม่ใช่ตัวจริงเพราะตนเองเหลืออายุสองปีแต่อาจสาหัสกว่านั้นหากใครมีพลเอกประยุทธ์จะพ่ายแพ้เลือกตั้งไม่ใช่การดูแคลนแต่เป็นการวิเคราะห์จากพรรคที่เคยสนับสนุนหรือพรรคร่วมรัฐบาลที่เคยอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ไม่มีใครประกาศแบบในอดีตหรือพรรคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ไม่มี วราวิทย์มองว่าหากมองปัจจัยเกื้อหนุนพลเอกประยุทธ์จากกองทัพขณะนี้เป็นการยากมากขึ้นภราดรกล่าวว่าไม่ใช่ยากขึ้นแต่เป็นยากมากเพราะช่วงท้ายของพลเอกประยุทธ์แล้วซึ่งต้องคิดกลยุทธ์เพื่อชนะการเลือกตั้งให้ตนเองได้แต้มต่อรักษาความปลอดภัยให้ตัวเองหลังลงตำแหน่งและสร้างคนมาดูแลตนเองต่อเพื่อให้เลยเส้นทางปลอดภัยเพราะการลงจากตำแหน่งชีวิตอาจบัดซบแล้วยังเชื่อว่าจะกลายเป็นคณะรัฐประหารที่สืบทอดอำนาจไม่จบอย่างลอยนวลแต่จบแบบทุลักทุเลไปเรื่อยๆ ที่จะต่างจากในอดีตเพราะโลกาภิวัตน์เปลี่ยนไปซึ่งจะสกัดไม่ให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกคำถามสุดท้ายคือการปรับเปลี่ยนกำลังที่คุมกองทัพสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดรัฐประหารขึ้นอีกพลโทภราดรทิ้งท้ายว่ายังไม่มีอะไรที่จะเป็นเงื่อนไขไปสู่การยึดอำนาจแต่จะปล่อยให้ทุกอย่างทางการเมืองผ่านไปซึ่งหากไม่กระทบกองทัพการเมืองก็อยู่ไปเชื่อว่านักการทหารวิเคราะห์ว่ารัฐบาลนี้เฮงซวยแล้วไปไม่ได้แต่มีความเคารพเป็นเพื่อนพี่น้องจึงไม่มีใครพูดตรงๆต้องปล่อยไปตามสถานการณ์ทางการเมืองเมื่อมีการเปลี่ยนแล้วค่อยมาว่ากันเพราะขณะนี้การเมืองที่จะเปลี่ยนก็จะไม่เข้ามาแทรกแซงทหารซึ่งไม่ใช่แค่เพื่อไทยแต่เชื่อว่าทุกพรรคมีบทเรียนตรงกันคือแปดปีที่ผ่านมาว่าให้โอกาสแล้วแต่สุดท้ายใช้ไม่ได้ทฤษฎีที่ใช้ได้คือการรัฐประหารต้องหมดไปเพราะที่ผ่านมา สองสาม ครั้งไม่เคยทำให้ประเทศนี้เจริญขึ้นมีแต่ถดถอยแต่เวทีโลกก็ไม่ยอมรับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เนชั่นทีวี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ